กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่างงัวนะครับ ผมมื้อนี้นะครับ ผมรุ่งเซิงวัวนะครับ ผมพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ผลงานของ CY096 นะครับ ผมเป็นงัวของผมเองนะครับเนาะเป็นงัวยุคอของเขาเองนะครับ ผม ที่ผมผสมไว้นะครับ เป็นลูกไส้ CY096 อายุนะครับ เดือนหนึ่งกับอีก7 มื้อนะครับเนาะ ประมาณ37 มื้อ นี่นะครับ นี่เป็นแม่เพิ่นนะครับเนาะ ผสมในงวด เป็นแม่บราซิลนะครับผม นี่ครับ อายุ1 เดือนนะครับผม สีก็สีได้สีแม่นะครับเนาะ เนื้อหนังกำลังมานะครับ ตอนออกมาโตน้อยๆเองนะครับพี่น้องครับ จนตกใจนะครับ ออกมาตกใจ ว่าเอ๊ะงัวยังคือตัวน้อยแท้ครับพ่อได้1 เดือนนะครับ ผม นี่ครับเริ่ม เป็นตัวงัวเริ่ม มีแข้งมีขาให้เห็นแล้วนะครับเนาะ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างผสมโตครับผสมเทียม ในพอพันธุ์ดีๆนะครับเราก็มีมาให้เห็นว่า มันแตกต่างกันอยู่นะครับเนาะมีความแตกต่างกันอยู่ ดูงัวก็แตกต่างกันนะครับนี่นะครับ อายุ1 เดือนนะครับ นี่ครับ แม่เพิ่นนะครับ กำลังดื้อกำลังมึนเลยนะครับ กำลังห่าว นี่นะครับ ตอนออกมาสีจะเข้มกว่านี้อยู่นะครับเนาะเป็นออกดำๆ แต่พอใหญ่ขึ้นก็เริ่มแล้วครับ เริ่ม สีเริ่มซีดลงไปเป็นสีไข่แม่นะครับเนาะ นี่ครับ กำลังหาวครับกำลังหยอกกำลังกวนคน กำลังบูป้าหยา นี่ครับ นี่ครับลิงครับ เมื่อกี้เป็นนอนอยู่นะครับเขาไปกวนมันได้ลุกขึ้นมา พอดีเลยครับจับถ่ายวิดีโอเลยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับเนาะ ผลงาน CY096 ที่ผสมในแม่ ฮินดูบราซิลนะครับเนาะตกลูกออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็มีความแตกต่างกันไปนะครับเนาะขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์นะครับเรื่องสีเรื่องหยังก็ ขึ้นอยู่กับว่า แม่พันธุ์ตัวใดจะเป็นสีใดนะครับเนาะซึ่งพอพันธุ์แต่ละตัวมันก็มีจุดด้อยจุดเด่นของแต่ละตัวอยู่แล้วดีทุกโตนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับแม่เพิ่น นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมนะครับรุ่งเซิงวัวนะครับก็ขอ สิ้นสุดแค่เพียงเท่านี้นะครับเนาะสำหรับ มื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมชมผลงาน CY096 นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ต้องขอ อำลาพระจากนะครับพ่อแม่พี่น้องไปนะครับเนาะ ก็จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อที่มีคลิปใหม่ๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันนะครับเนาะช่วงนี้อาจจะห่างหายไปโดนแหน่จักหน่อย นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม